เตือนก่อนเชื่อ ก่อนแชร์ข่าวปลอม
กรณีที่มีการประชาสัมพันธ์ว่าผู้ที่มีอารมณ์ด้านลบบ่อย เศร้าหมอง ดื่มน้ำน้อย มีความถี่ต่ำ จะติดเชื้อโควิด-19 ได้ง่ายนั้น ยังไม่มีงานวิจัยรองรับแต่อย่างใด
แจ้งข่าวจริง เรื่องนี้แชร์ได้ ชัวร์
กรณีที่มีการประชาสัมพันธ์ว่าผู้มีอารมณ์ด้านลบบ่อย เศร้าหมอง ดื่มน้ำน้อย ความถี่ต่ำ จะติดเชื้อโควิด-19 ได้ง่ายนั้น ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ได้ชี้แจงว่ายังไม่มีงานวิจัยใดที่สามารถนำมายืนยันได้ว่า หากคลื่นความถี่ทางอารมณ์ต่ำ มีอารมณ์ทางด้านลบบ่อย เศร้าหมอง ทำให้ติดเชื้อโควิด-19 ได้ง่าย
กรองก่อนเชื่อ ตรวจสอบก่อนแชร์ ด้วยความห่วงใยจากสมาคมสื่อช่อสะอาด